ในหมู่บ้านซุมเจ้านี่คนไปไทยหลายบ่
หลายเด้
หลายเนาะ ขอบคุณประเทศไทยเนาะ ที่เฮ็ดให้แบบคนลาวตามชนบทนี่แบบมีบ้านมีหยัง พี่น้องเบิ่งเนาะ บ้านเฮามันกะ ถามว่ามันหาได้ มันหาได้พี่น้อง มันกะพอได้อยู่ได้กินเนาะ มันบ่ถือกับว่าได้เฮือนได้ซาน บ้านหลังนี้แหละใหญ่ว่า บ้าน อ๋อ เจ้าของอยู่กรุงเทพบ่
เออ
เบิดผัวเบิดเมียเลยบ่
บ่ บ่ได้ผัว
อ๋อ ผู้สาวนี่
สาว
โอ้ หาเงินเก่งเลยเนาะ
สองสาว
สุดยอด
อ๋อ
สองสาวผู้ใดอยู่
สองสาวผู้บ่ ไปทำงานประเทศไทยหาได้
เออ
โดย เออ หาเงินเก่ง ยอมเขาเจ้า อย่างนี้เฮ็ดเฮือนสมัยนี้ฮะ
มันแพง หยังก็แพง
หยังก็แพง
โอ้ย เดี๋ยวนี้แพง
โดย ไม้ก็แพง ตักเบิ่งได้บ่เอื้อย
ตักได้
ตักเป็นอยู่บ่เฮ้ย
ลองตักดูดำ นี่น้อง เดี๋ยวใส่อันทีมงานเฮาลองตักเบิ่งเนาะ
ตักขึ้นมาให้เรา
เออ ให้เราตักขึ้นมาให้เราเลย เบิ่ง ลองเบิ่ง
ช่วงฝนตกมันก็ได้แค่นี้ มัน
อ๋อ
วิธีเฮา
โอ้โห เป็นเลย
โอ้ย วิธีเฮา เออ ตามสูตร
เอา
นี่ ได้แล้วหนึ่งคุ โอ้ ใสงาม
โอ้ ใสงามเบิ่งเนาะ ใสคักอันนี้
สุดยอด
ตักเชือกมันง่าย
ลงมาดู เทมาดู
สบายอีหลี เย็นเด้นี่ฮะ เย็นได้ถังไปสิ
ว้า เย็นคักอีหลี
เออ
แต่ว่ามันจะเค็มหน่อยๆ
โดย โดย
เค็มก็ยากเขาสิได้ใช้เนาะ
แต่งัวมักกินได้อันนี้ค่ะ
อันนี้อะไร แม่นแล้ว มันออกเกลือๆ นี่เนาะ
เกลือๆ จังหน่อย
โดย แม่นแล้ว ไป
เอามาอาบเด้อ
เออ เตรียมตัวซื้อสบู่มา บ่ได้น้ำข่อยเบิด ข่อยจึงสิมาปะ
ขอบใจเด้อ โดย โดย
ไป ไป ไปหาเลาะอีกปะ เอา
เดี๋ยวกลับมา มาตักใหม่เด้อ
โดย สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งไทยนำครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบเบิดคำสิเว้าบ่าวลาวเนาะ มื้อนี้เฮาก็อยู่ที่บ้านเชียงบานพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเฮาสิมาเลาะเบิ่งบรรยากาศในหมู่บ้านเขาเจ้าพี่น้องเนาะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ บางคนก็ยังบ่ทันแล้วพี่น้อง บางคนก็แล้วแหละเนาะ บ่ฮู้ว่าบรรยากาศสิเป็นจั่งใดในหมู่บ้านเขาเจ้าเนาะ เดี๋ยวไปเลาะไปเบิ่งนำกันพี่น้อง ไป เอา ตอนนี้เฮาก็สิพาพี่น้องเข้าไปเลาะเบิ่งบรรยากาศในหมู่บ้านเขาเจ้าพี่น้อง โอ้ บ้านหลังนี้พี่น้อง บ้านหลังนี้หลังบักใหญ่เนาะ แต่บางหลังก็บ่ใหญ่ บางหลังก็ใหญ่พี่น้อง บรรยากาศ อันนี้คือแบบว่าผู้สาว โอ้ สบายดี
สบายดี
แล้วแล้วบ่เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ
ยัง
โดย อ๋อ จักตอกแม่ บางคนก็แล้วแหละเนาะแม่เนาะ
ยังบ่มีไผแล้ว
นะ
ช่วยอยู่ คือผู้เฒ่านี่ละเอียดเลย
โดย โอ้ย ผู้เฒ่ากับผู้หนุ่มไปจักตอกบ่ได้คือกันเด้อ
มัดก็สิสบาย
ผู้หนุ่มเผลอๆ จักบ่เป็นซ้ำ สมัยนี้หาอีหลีเด้แม่เอ้ย
มัดยาก
คือเฮานี่ โอ้ย จักไปมาเสียว แบบว่าเสียว เสียวออก เสียวออก อีหลีได๋
แม่นแท้
เบิ่งพี่น้อง อันนี้คือตอกข้าวเนาะ ที่เพิ่นแบบจักแล้วก็ไปมัด ใกล้แล้วบ่ ใกล้สิแล้วแล้วบ่ หรือจั่งใด
ใกล้สิ
โดย
เข้างานบ่ หรือว่าใด
บรรยากาศในหมู่บ้านเขาเจ้าเนาะ ตามชนบทก็ชีวิต วิถีชีวิตก็สิแบบว่าเรียบง่ายพี่น้องเนาะ ตามคนชนบท อยู่ที่บ้านนอกเฮาก็สิประมาณนี้พี่น้อง ก็ของอยู่ของกินเฮาก็สิแบบหากินตามธรรมชาติเนาะ สิบ่ค่อยแบบว่าซื้อกินพี่น้อง ตามชนบทเนาะ บางบ่อนนี่ บางหมู่บ้านนี่แบบที่ห่างไกลนี่ ค่อนข้างที่จะของอยู่ของกินนี่ค่อนข้างที่จะหลายพี่น้อง แต่ว่าหมู่บ้านใดที่ใกล้แบบในเมืองนี่ ใกล้แบบซานแบบว่าเมืองนี่ มันกะของอยู่ของกินกะมันสิน้อยลง เพราะว่าคนกะสิหาไปขายไปหยังหั้นเด้ ถ้าแบบอยู่ใกล้ๆ แบบว่า แบบใกล้ๆ คนอื่น แบบว่าใกล้หมู่บ้านอื่นนะ แบบชนบทแบบไกลๆ ของอยู่ของกินก็สิหลาย เขาก็สิบ่ค่อยแบบซื้ออยู่ซื้อกินปานใดพี่น้อง ก็สิแบบหากินตามธรรมชาติเนาะ ตามฤดูกาล แบบเช่นยามเห็ดออกบ่ แบบซี้ แบบว่ายามแบบว่ากบเขียดแบบซี้นะ เจ้าก็สิหากินตามธรรมชาติเนาะ ก็สิบ่ค่อยแบบซื้ออยู่ซื้อกินเนาะ ก็สิแบบสบายไปอีกแบบหนึ่งเนาะพี่น้อง
30 ปลาย
30 ปลายหลังคาเฮือนบ่
เชียงบานเลยเนาะ
บ้านเชียงบาน โดย หมู่บ้านประมาณ 30 ปลายไหม
น้อย
เพราะบ้านหลัง บ้านเจ้าบ่นี่
บ่ ผู้
อ๋อ
บ้าน
เย็นดีต้นม่วง
โดย ว่าหลังบักใหญ่ว่าตาสะออนนะ หาเงินเก่งอีหลีวะ บ่ อันผู้เจ้าไปไสก็พ่อ
อยู่กรุงเทพฯ
อยู่กรุงเทพฯบ่ เขาเจ้าคือหาเงินเก่งแท้เนาะ เจ้าของอยู่กรุงเทพฯบ่ เบิดผัวเบิดเมียเลยบ่
บ่แล้ว บ่ได้ผัว
อ๋อ ผู้สาวนี่
สาว
โอ้ หาเงินเก่งเลยเนาะ
สองสาว
สุดยอด
อ๋อ
สองสาวผู้ใดอยู่
สองสาวผู้บ่ ไปทำงานประเทศไทยหาได้ โดย หาเงินเก่งยอมเขาเจ้า อย่างนี้เฮ็ดเฮือนสมัยนี้ฮะ
มันแพง หยังก็แพง
หยังก็แพง
โอ้ย เดี๋ยวนี้แพง
โดย ไม้ก็แพง ปูนก็แพง
แพงทุกอย่าง
โดย
แล้วเฮ็ดแต่ก่อนพุ้นน่ะนี่
โดย
มันบ่ได้แพง
อยู่บ้านไผ่
บ่แพงปานใดเนาะ
โดย
อยู่บ้านไผ่นะ ตัวนี้
เจ้าอยู่บ้านไผ่นะ
โดย โดย
บ่แม่ แสดงว่าเฮือนแถวนี้นี่ ที่หลังใหญ่ๆ เนี่ยนี่ ເຂົາເຈົ້າກໍຫາເງິນຫາທອງຢູ່ໄທບໍ່? ອໍ
ໄປຫາຢູ່ໄທຈັ່ງໄດ້ລະບ້ານຫຼັງ ໃຫຍ່ເນາະ.
ໂດຍ
ຫຼານໄປຕະກີ້ພຸ້ນແຫຼະ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ໄດ້ບ້ານຫຼັງງາມຫຼັງໃຫຍ່ໄປຊີ້ນະ.
ຜົວແລ້ວກໍມັນກໍບໍ່ມີ.
ໂດຍ ຄືວ່າແລ້ວບ້ານເຮົາຈັກຊິຫາໃສເນາະ ເຮົາຊິເວົ້າກໍໄດ້.
ຫາຍາກໄດ້ແລ້ວ.
ໃນໝູ່ບ້ານຊຸມເຈົ້ານີ້ ຄົນໄປໄທຫຼາຍບໍ່?
ຫຼາຍເດ້.
ຫຼາຍເນາະ.
ຍັງຢູ່ບໍ່?
ເຫັນບໍ່?
ຜູ້ສາວ ຖາມ
ແບບວ່າເຮົາ ຊຸມເຮົາໄປຖ່າຍຕາມໝູ່ບ້ານນີ້ ຄຳຖາມນີ້ມີແຕ່ບອກວ່າ ມີແຕ່ສ່ວນຫຼາຍຊິໄປໄທໄດ໋. ແບບຕາມໝູ່ບ້ານເຂົາເຈົ້າກໍຊິໄປຫາເງິນຢູ່ໄທຢູ່ຫຍັງ.
ໄປໄທຫຼາຍ.
ໂດຍ ນີ້ເດ້ສະໜາມນີ້ ບ້ານຫຼັງນີ້ເດ້ສະໜາມ.
ບ້ານຫຼັງນີ້ນະ.
ເຈົ້າຂອງໄປໃສບ້ານຫຼັງນີ້?
ແກ້ວ
ໄປກຸງເທບກັບ
ແກ້ວລູກ
ລູກຊາຍ.
ອໍ ບ້ານຫຼັງນີ້ກໍໄປກຸງເທບ.
ເອີ ເຈົ້າຂຶ້ນງາມແມ່ນກໍໄປກຸງເທບແຫຼະ.
ແມ່ນໆ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ເຂົາບໍ່ໄດ້ໄປກໍບໍ່ມີເງິນເຮືອນງາມ.
ແມ່ນແຫຼະແມ່.
ໄປ
ມີແຕ່ຄົນໄປຫາເງິນຢູ່ທີ່ປະເທດໄທເນາະ. ນີ້ ເອີ ພີ່ນ້ອງ ແບບວ່າມີແຕ່ຄົນໄປທີ່ປະເທດໄທເນາະ ແບບວ່າມີ FC ພີ່ນ້ອງຄົນໄທເພິ່ນກໍຄອມເມັນມາຢູ່ວ່າ ເອີຍ ແບບວ່າເຂົາເຈົ້າໄປກ່ຽວເຂົ້າບໍ່ ແບບຄົນຄືງຽບ ມີແຕ່ວ່າເຂົາເຈົ້າໄປປະເທດໄທ. ແທ້ຈິງແລ້ວໄປປະເທດໄທຈິງໆ ພີ່ນ້ອງ ເຮົາກໍມາສອບຖາມແບບວ່າຜູ້ເຖົ້າໃນໝູ່ບ້ານນີ້ເນາະ ເຂົາເຈົ້າວ່າສ່ວນຫຼາຍກະເຮືອນແຖວນີ້ນີ້ ທີ່ເຮັດໄດ້ສ້າງໄດ້ນີ້ ກໍເພາະວ່າໄປປະເທດໄທເດ້ພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າໄປຫາເງິນຢູ່ທີ່ປະເທດໄທເນາະ ເພາະວ່າຄົນລາວຕາມຊົນນະບົດນີ້ຊິມັກໄປແບບວ່າໄປທຳງານຢູ່ທີ່ປະເທດໄທຫຼາຍເນາະ ຕາມໝູ່ບ້ານຕ່າງໆນະພີ່ນ້ອງ. ນີ້ບ້ານຫຼັງນີ້ກະງາມພີ່ນ້ອງ ບ້ານຫຼັງນີ້ເນາະ ເຂົາເຈົ້າກະເຈົ້າຂອງຢູ່ທີ່ປະເທດໄທພຸ້ນເນາະ. ນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ແບບວ່າສ່ວນຫຼາຍຄົນຊົນນະບົດປະເທດລາວນີ້ ໄດ້ເຮືອນໄດ້ຊານກໍວ່າເພາະປະເທດໄທເນາະ. ນັ້ນແຫຼະ ຄລິບເຮົາເຖິງບອກວ່າເຮົານີ້ບໍ່ໄດ້ອວຍປະເທດໄທ ບໍ່ໄດ້ເຂົ້າຂ້າງປະເທດໄທ ບໍ່ໄດ້ອີ່ຫຍັງເນາະ. ອັນນີ້ເຮົາເອົາຄວາມຈິງມາເວົ້າພີ່ນ້ອງເບິ່ງ ສ່ວນຫຼາຍໄປປະເທດໄທເລີຍເນາະ. ເຮົາເຖິງບອກວ່າຂອບຄຸນປະເທດໄທເນາະ ທີ່ເຮັດໃຫ້ແບບຄົນລາວຕາມຊົນນະບົດນີ້ແບບມີບ້ານມີຫຍັງພີ່ນ້ອງເບິ່ງເນາະ. ບ້ານເຮົາມັນກະ ຖາມວ່າມັນຫາໄດ້ ມັນຫາໄດ້ພີ່ນ້ອງ ມັນກະພໍໄດ້ຢູ່ໄດ້ກິນເນາະ ມັນບໍ່ຖືກັບແບບວ່າ ມັນບໍ່ຖືກັບວ່າໄດ້ເຮືອນໄດ້ຊານ. ຂອບໃຈເດີແມ່ເດີ ຂອບໃຈ ໃຈຫຼາຍໆ. ໃຫ້ພີ່ນ້ອງ ດຽວໄປເລາະເບິ່ງໃນໝູ່ບ້ານເຂົາເຈົ້າອີກໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ. ດຽວເຮົາກໍຊິໄດ້ອອກຈາກໝູ່ບ້ານເຂົາເຈົ້າພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກະໝູ່ບ້ານນີ້ກໍເປັນໝູ່ບ້ານທີ່ບໍ່ໃຫຍ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ໝູ່ບ້ານນ້ອຍໆເນາະ ແບບວ່າມັນກໍຊິ ບັນຍາກາດມັນກໍຊິງຽບເຫງົາ ຄືຢ່າງທີ່ແມ່ເຖົ້າ ຫຼືວ່າຍາຍທີ່ເພິ່ນບອກວ່າ ສ່ວນຫຼາຍຄົນກໍຊິໄປປະເທດໄທເນາະ ໄປປະເທດໄທພີ່ນ້ອງ ແບບວ່າໄປຫາເງິນຫາທອງນີ້ແຫຼະ ສ່ວນຫຼາຍນະ. ນີ້ບັນຍາກາດໃນໝູ່ບ້ານເຂົາເຈົ້າ ເປັນໝູ່ບ້ານນ້ອຍໆ ພີ່ນ້ອງ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ເຮົາຊິພາພີ່ນ້ອງມາເບິ່ງນ້ຳສ້າງເນາະ ທີ່ເຂົາເຈົ້າແບບວ່າ ເຈົ້າຕັກ. ເອົ້າ ນ້ຳຫຼາຍເດ້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ນ້ຳຫຼາຍເດ້ນີ້.
ແຕ່ລຸ້ນພໍ່ລຸ້ນພໍ່ເຖົ້າ ພໍ່ເຖົ້າ.
ເບິ່ງພີ່ນ້ອງ
ປີແລ້ວມັ້ງ.
ເປັນສາ
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ຕັກເບິ່ງໄດ້ບໍ່ເອື້ອຍ?
ຕັກໄດ້.
ຕັກເປັນຢູ່ບໍ່ເຮີ້ຍ?
ລອງຕັກດູດຳ. ນີ້ນ້ອງ ດຽວໃຫ້ອັນທີມງານເຮົາລອງຕັກເບິ່ງເນາະ.
ຕັກຂຶ້ນມາໃຫ້ລາວ.
ເອີ ໃຫ້ລາວຕັກຂຶ້ນມາໃຫ້ລາວເລີຍ. ເບິ່ງ ລອງເບິ່ງ.
ຊ່ວງຝົນຕົກມັນກໍໄດ້ແຄ່ນີ້ ມັນ
ອໍ
ວິທີເຮົາ.
ໂອ້ ເປັນເລີຍ.
ໂອ້ຍ ວິທີເຮົາ ເອີ ຕາມສູດ.
ເອົາ
ນີ້ ໄດ້ແລ້ວໜຶ່ງຄຸ. ໂອ້ ໃສງາມ.
ໂອ້ ໃສງາມເບິ່ງເນາະ ໃສຄັກອີ່ຫຼີນີ້.
ສຸດຍອດ.
ຕັກເຊືອກມັນງ່າຍ.
ລອງມາດູ ເທມາດູ.
ສະບາຍອີ່ຫຼີ ເຢັນເດ້ນີ້ຫາ ເຢັນເດ້ ຖັງໄປຊິ.
ວ້າ ເຢັນຄັກອີ່ຫຼີ.
ເອີ
ແຕ່ວ່າມັນຈະເຄັມໜ້ອຍໆ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ເຄັມກໍຍາກ ເຂົາຈະໄດ້ໃຊ້ເນາະ.
ແຕ່ງົວມັກກິນໄດ້ອັນນີ້ຫະ.
ອັນນີ້ໄດ້ ແມ່ນແລ້ວ ມັນອອກເກືອໆນີ້ເນາະ.
ເກືອໆ ຈັ່ງນັ້ນ.
ໂດຍ ແມ່ນແຫຼະ. ຄັກອີ່ຫຼີ.
ເລິກບໍ່ເນາະ? ບໍ່ຮູ້ຄືເກົ່າເລີຍເນາະ.
ນີ້ລາວບອກລາວບໍ່ຮູ້ ຊິຖາມວ່າລາວເລິກບໍ່ ເລິກບໍ່. ອໍ
ເຮັດມາດົນແລ້ວ ມັນຫຼາຍປີແລ້ວ.
ໃຊ້ໃນນີ້ລະວະເຈົ້າ?
ໃຊ້ງາມ.
ໜຶ້ງເຂົ້າ ແລ້ວກໍ ໂດຍ ລ້າງຖ້ວຍລ້າງບ່ວງອັນນີ້ແຫຼະ.
ເອີ ໃສ່ ໃສ່
ໃຫ້ບອກອັນໜຶ່ງ.
ເອີ
ເຈົ້າວ່າຊິຜິດສູດຊະ.
ລອງສູດໃໝ່ດູ ຄ່ອຍໆຢອດລອງດູ. ເອີ
ສູດໃໝ່ບໍ່ໄດ້ນະ ຢ້ານບໍ່ຂອບ.
ເອີ ພີ່ນ້ອງ <laughs> ທີມງານເຮົາຕັກເບິ່ງ ເປັນເສີຍເວີຍ.
ມັນງ່າຍ ຕັກເຊືອກ.
ໂອ້ ຕຳກໍໄດ້ນ້ຳຄັກຢູ່ແລ້ວນີ້ຮະ.
ນີ້
ຄັກວ່າ.
ໄດ້ກ່ຽວເຂົ້າກ່ຽວນ້ຳແລ້ວລະບໍ່?
ໂອ້ຍ ເພິ່ນກຳລັງເລີ່ມກ່ຽວເນາະ.
ອໍ
ແຕ່ເວລາເຮົາຕັກໃໝ່ ມັນຈະລ່ວງ.
ແມ່ນໆ
ແຕ່ຕັກອັນນີ້ມັນງ່າຍ.
ມັນງ່າຍ.
ແມ່ນ ຕັກເຊືອກງ່າຍກວ່າເນາະ.
ຕົວນີ້ກໍໂອເຄເດ້ ມີນ້ຳໃຊ້.
ບົກບໍ່ນີ້ເອື້ອຍ?
ເອີ ໜ້າແລ້ງບົກ.
ບົກແມ່.
ຄົງພື້ນບໍ່ ຫຼືວ່າບົກຊ່ຳໜຶ່ງລົງໄປ
ຮອດຂີ້ດິນເລີຍ.
ຮອດຂີ້ດິນເລີຍ.
ແລ້ວໄປໃຊ້ໃສບັດນີ້ເອົາ?
ກໍໃຊ້ນຳຍາດໆແຖວ
ເອີ ເພິ່ນກໍມີສ້າງຄືກັນ.
ມີ.
ເອີ
ດຽວໄປໃຊ້ເຮືອນແມ່ເຖົ້າ.
ໂອ້ ຫຼາຍໜ່ວຍຢູ່ເດ້ຮະ.
ແມ່ນໆ.
ມີທຸກຄົນເລີຍ.
ເອົານະ.
ເອີ ທຸກຫຼັງຄາເຮືອນເຮົາ.
ເອົາ
ແຕ່ອັນນັ້ນເພິ່ນບໍ່ໄດ້ໃຊ້.
ເຮືອນຫຼັງນັ້ນກໍມີແມ່ນບໍ່?
ເພິ່ນຕິດຫ້ອງນ້ຳ.
ອັນນັ້ນລາວມີ.
ອໍ ໃກ້
ຍົກເລີກອັນນັ້ນ.
ໂດຍ ໃກ້ຫ້ອງນ້ຳ ຢ້ານຫ້ອງນ້ຳຊຶມໃສ່ເນາະ.
ແມ່ນຄວາມ
ແມ່ນຄວາມເຈົ້າຫັ້ນແຫຼະ. ເອີ ຫຼັງນັ້ນກໍມີເນາະ.
ມີ ມີເບິດ. ແຕ່ເຮືອນນີ້ຫັ້ນເດ້ ຫ້ອງນ້ຳເພິ່ນຢູ່ໃນຄອກອັນນັ້ນ.
ອໍ ໂດຍ ໂດຍ.
ຫຼັງຄາເຮືອນເນາະ ຜູ້ໃດມີແລ້ວກໍຕ້ອງເຮັດໄວ້ ສ້າງມັນໃຊ້ສະບາຍ ສະບາຍ. ມັນຊ່ຳມີນ້ຳປະປາເດ້.
ແມ່ນ.
ຖ້າຜູ້ໃດແຫ້ງກໍຂໍນຳກັນ.
ເອີ
ອໍ ໂດຍ.
ໄປຫາເອົານຳຍາດພີ່ນ້ອງ ຫຼືວ່າຄົນຮູ້ຈັກ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ຄັກວ່າ.
ໄປ
ເອີ ມື້ອື່ນຕຽມຕົວຊື້ສະບູມາ. ບໍ່ໄດ້ນ້ຳຂ້ອຍເບິດ ຂ້ອຍຈຶ່ງຊິມາໄປ.
ຂອບໃຈເດີເອື້ອຍ. ໂດຍ ໂດຍ.
ໄປ ໄປ ໄປຫາເລາະອີກໄປ. ເອົາ
ດຽວກັບມາ ມາຕັກໃໝ່ເດີ.
ໂດຍ. ນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ເຮົາກໍຊິພາພີ່ນ້ອງເຂົ້າໄປເລາະເບິ່ງອີກໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ເພາະວ່າເປັນໝູ່ບ້ານທີ່ແບບວ່ານ້ອຍໆ ພີ່ນ້ອງ ມີຢູ່ 30 ຄອບຄົວເນາະ. ຊຶ່ງກະວິຖີຊີວິດຂອງເຂົາເຈົ້າກໍອາໄສກັນແບບວ່າຢູ່ກັນແບບລຽບງ່າຍເນາະ ຕາມຄົນຊົນນະບົດພີ່ນ້ອງ.
ເພາະວ່າແທ້ຈິງແລ້ວຊົນນະບົດເຮົານີ້ ຖ້າເກີດວ່າຍຸກສະໄໝມັນບໍ່ປ່ຽນໄປນີ້ ສຳລັບສ່ວນໂຕເຮົານີ້ ເຮົາວ່າຄ່ອນຂ້າງທີ່ຈະໃຊ້ຊີວິດຢ່າງມີຄວາມສຸກ ເພາະວ່າມັນຍຸກສະໄໝກ່ອນນີ້ມັນຢູ່ກັນພ້ອມໜ້າພ້ອມຕາເນາະ. ປັດຈຸບັນນີ້ຍຸກສະໄໝມັນປ່ຽນໄປຫຼາຍພີ່ນ້ອງເນາະ ເງິນຕາເຂົ້າມາປ່ຽນຊົນນະບົດພີ່ນ້ອງ ເຮັດໃຫ້ໄວລຸ້ນໜຸ່ມສາວນີ້ຕ້ອງດີ້ນລົນອອກຈາກບ້ານຈາກຫຍັງພີ່ນ້ອງ ຕ້ອງຫາເງິນຫາທອງເນາະ ເພື່ອມາສ້າງບ້ານສ້າງຫຍັງ ເພາະວ່າຍຸກສະໄໝມັນປ່ຽນ ເຮົາກໍຕ້ອງປ່ຽນໄປຕາມຍຸກຕາມສະໄໝເນາະ ບໍ່ວ່າໃຜພີ່ນ້ອງ. ໃນປັດຈຸບັນນີ້ເຮົາກໍຕ້ອງດີ້ນລົນກັນທຸກຄົນເນາະ ຫາເງິນຫາທອງເພື່ອທີ່ຈະມາສ້າງຄອບຄົວ ສ້າງແບບເພື່ອປາກທ້ອງຂອງຄອບຄົວເນາະ. ຄລິບນີ້ເຮົາກໍຊິອອກຈາກໝູ່ບ້ານເຂົາເຈົ້າແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ. ຄລິບນີ້ກໍຂອບຄຸນພີ່ນ້ອງຫຼາຍໆເນາະ ທີ່ເສຍສະຫຼະເວລາເຂົ້າມາເບິ່ງມາຊົມ. ຝາກພີ່ນ້ອງກົດຕິດຕາມ ກົດກະດິ່ງໃຫ້ນຳເນາະ. ໄວ້ພົບກັນຄລິບໜ້າພີ່ນ້ອງ. ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີຄັບຜົມ.